สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิป เก็บตกทริปฮันนีมูนที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย นั่งเรือเฟอร์รี่ ชมความงาม นั่งเรือเฟอร์รี่ทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าเราได้โปรโมชั่นนั่งเรือเฟอร์รี่ ฟรีทั้งวันเลย หลังจากที่เรา book จอง ดินเนอร์เรือสำราญช่วงกลางคืน นั่งมืดมือพี่น้อง นั่งมืดมืออีหลีค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลง เพราะว่าแต่ละที่ก็มามาเที่ยวหลายรอบแล้ว สวยงามอีหลีค่ะ เรือก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะคะ
Okay, ladies and gents, we're just approaching Watsons Bay Wharf.
แต่ละ ท่าที่ เรือไปจอดเทียบท่า
Stop will be Watsons Bay.
ก็ สวยงามพี่น้องค่ะ คลิปนี้แบ่งปันความสุขโดยแท้จริง ที่เห็นบ้านเรือนผู้คน เหมือนอยู่บนที่สูงก็เป็นที่สูงจริงๆเนาะ ซิดนีย์ก็จะเป็นเกาะ โดยสภาพภูมิประเทศของประเทศออสเตรเลียก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นมหาสมุทร กับภูเขาขนาดย่อมกับเกาะ น้อยใหญ่ เป็นเป็นเสน่ห์ไหมคะ เป็นเป็นเสน่ห์ของประเทศออสเตรเลีย พี่น้องคะ ถ้าได้มาเที่ยวซิดนีย์นะคะ นั่งเรือเฟอร์รี่ วันหนึ่งนี่ไปได้หลายที่เลยนะคะ เรือเฟอร์รี่ก็จะมีหลาย มีท่าเรือจอด เริ่มจากซิดนีย์นี่มีมีหลายท่าเรือเลยนะคะ มีหลายท่าแล้วก็เรือก็จะวิ่งแบบเข้าออกตลอดแทบว่าตลอดตลอดเวลาค่ะ เหมือนมหกรรมนักท่องเที่ยวก็เยอะ แต่ว่าก็เป็นระเบียบนะคะ นักท่องเที่ยวรอขึ้นเรือก็เข้าแถวเป็นระเบียบพี่น้องคะ ถึงคนจะเยอะก็ไม่ไม่ได้ใช้เวลา ในการไปที่ต่างๆ เข้าแถวขึ้นเรือก็แป๊บเดียวคนเป็นร้อย ในแต่ละละลำ ขึ้นเรือแป๊บเดียวก็ เรือก็ได้ออกแล้วอย่างเงี้ย ก็มีระเบียบเนาะค่ะพี่น้อง พอแดดออกน้ำก็จะเป็นสีฟ้าคราม ถ้าไม่มีวันไหนไม่มีแดดก็น้ำก็จะเป็นสี สีหมอกเนาะ ถ้าแดดออกก็จะสวยพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะมาเที่ยวกี่ครั้ง ก็รู้สึกประทับใจ ทุกๆครั้ง ผ่านมาอาทิตย์แล้วนะคะ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ที่ไปฮันนีมูนที่ซิดนีย์ ตอนนี้เรือกำลังจะ เข้าจอดเทียบท่าเรือ กำลังจะผ่าน โอเปร่าเฮาส์ เป็นเป็นความสวยงามอีหลีค่ะพี่น้องเรือเฟอร์รี่ข้างหน้า เรือหลายๆลำวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลา แล้วแต่ละลำก็ลูกค้าก็เต็มเลยนะคะ ซื้อบัตรโอปอ โอปอการ์ดใบเดียวขึ้นได้ทั้ง เรือ รถไฟแล้วก็รถเมล์ อันนี้ที่เห็นคือเรือสำราญลำใหญ่ที่มาจอดเทียบท่าให้นักท่องเที่ยว เที่ยวที่ซิดนีย์ เป็นวันแรกๆที่มาถึง
The next stop is Circular Quay.
ตอนแรกคิดว่าโอ้ทำไมคนเยอะอย่างนี้ เห็นเรือสำราญลำใหญ่จอดก็คิดว่าโอ้เรือสำราญแต่ละลำอ่าลำนี้ก็น่าจะหลายพันคนหรือหลักหมื่นเนาะ แต่ว่าพอประมาณห้าโมงเย็น เรือก็ออกจาก ท่าที่ซิดนีย์เรือสำราญลำใหญ่นะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ แฮ่งเพิ่มขึ้นนะพี่น้องต้องต้องใช้คำนี้เลยค่ะ แล้วด้านข้างฝั่งขวาที่เป็นเป็น ถนนอีกเส้นหนึ่ง ก็จะเป็น ตลาดนัด คนนี่โอ้โห แทบไม่มีทางเดิน คนเดินตลาดนัดก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ คล้ายๆตลาดถนนคนเดินแต่ว่าคนเยอะมากแล้วของขายดีทุกอย่างเลย พวกเครื่องประดับพวกอาหาร คนก็ลุกขึ้น บันทึกภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ที่อยู่บน เรือเฟอร์รี่นะคะ Lunee ก็พยายามหลบมุมกล้องอยู่ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเรือเฟอร์รี่ออกออกจากท่าตลอดแบบ มันมีท่าเทียบเรือหลายท่าเนาะในในแต่ละอ่าวนะคะ ชมความสวยงามของเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียด้วยกันค่ะ เก็บตกทริป honymoon Lunee ปีเตอร์ เที่ยวซิดนีย์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี